คลิปนี้ผมจะบอกความลับประสบการณ์การเทรดสั้นตลอดเวลา 9 ปีของผม 1 ถ้าคุณไม่กล้าได้กล้าเสียคุณอย่าเข้ามาเทรดสั้นครับ ในการเข้าเทรดเนี่ยคุณกล้าที่จะใส่หลอตได้ทันทีในขณะที่กราฟได้จังหวะแต่ถ้าผิดทางต้องพร้อมที่จะ stop loss ทันทีนะครับ ซึ่งกฎเหล็กก็คือห้ามต่อรองราคาในการ cut loss ถ้าคุณไม่กล้า cut จนพอร์ตกลายเป็นพิพิธภัณฑ์สะสมไม้ค้างไว้เพียบแบบนี้ไม่รอดครับ เวลาได้กำไรก็กล้าที่จะ take profit ออกไม่ห่วงกำไรจนกลับมาติดลบครับ ไม่กลัวการขายหมูและมีการบริหารการเงินให้มีไม้เทรดอยู่เสมอครับ 2เทรดสั้นให้เป็นมืออาชีพอย่าเสียดายอดีตครับ เหตุการณ์นี้มักจะเกิดขึ้นกับเทรดเดอร์อยู่เสมอคือเป็นโรคเสียดายอดีตครับ ซึ่งตอนที่ผมเข้ามาเทรดใหม่ๆเนี่ยผมกลัวตกรถแล้วก็ขายหมูมากๆ บางที cut loss แล้วกลับตัวเลย บางทีไม่ cut loss แล้วลากต่อก็มี ซึ่งเมื่อผมเทรดไปอย่างนี้ไปเรื่อยแล้วผมเทรดไม่รอด ผมเลยเอาเวลามาโฟกัสการเทรดรอบใหม่ดีกว่าโฟกัสอดีตครับ อย่างที่ 3 คือเรารู้จักจัดการความโลภและความกลัวขณะเทรด ความโลภจากการไล่ราคาเพราะกลัวตกรถสุดท้ายเป็นเม่าเพราะกลัวติดดอย หรือความกลัวเวลากราฟลงหรือขึ้นแรงๆไม่กล้า cut loss สุดท้ายไป cut ตอนราคาต่ำสุด หรือพอร์ตใกล้แตกหรือว่าติดลบหนักๆ4การเทรดสั้นต้องฝึกฝนมากกว่าเทรดเดอร์ประเภทอื่นๆ เพราะการเทรดสั้นเนี่ยมีให้เทรดทุกวัน ดังนั้นเราต้องตรวจสอบหน้าเทรดดีๆว่าวันนั้นเราจะเทรดหน้าไหนเป็นหลัก และโซนสำคัญอยู่ที่ราคาไหนดังนั้นถ้าเราอยากรู้ว่าเจ้าตลาดอยู่ฝั่งไหนให้เราเช็ค market structure ที่มีการ change of character หรือว่า CHoCH ก่อน และหลังจากนั้นก็มีการ break of structure หรือว่า BOS ครับ แล้วหาจังหวะย่อของกราฟ MACD ตัดสวิงเพื่อป้องกันการติดดอยครับ หรือว่าติดเหวแล้วค่อยเข้าเทรด 5 คือติดตามข่าวประกาศสำคัญของต่างประเทศ ผมพูดเสมอนะครับข่าวคือเครื่องมือของเจ้าตลาดและข่าวจะวิ่งกลับมาตามเทคนิคเสมอ แต่จังหวะข่าวเนี่ยกราฟจะวิ่งแรงเพราะคนทั้งโลกพร้อมใจกันเปิดปิด position ณตอนนั้นดังนั้นทำให้คนเทรดสั้นต้องเช็คข่าวก่อนว่าข่าวเวลาไหนกราฟวิ่งแรงๆ6ถ้าเราเทรดกำไรคือจบครับอย่าหมกมุ่นเยอะการเทรดสั้นไม่มีอะไรตายตัวครับ ใช้หลักการเทรดตามจุดสำคัญเท่านั้น และ TP ออกตามรอบ Fibo Circle Fibo Fan หรือว่าจบรอบของราคา และเราสามารถปรับเปลี่ยนตามแผนการเทรดหน้างานและสถานการณ์จริงได้ตลอดเวลา 7 คนสำเร็จจากการเทรดสั้นกำไรหลักล้านต่อวันมีครับ การเล่นเทรดสั้นเราแค่เข้าใจธรรมชาติของราคาที่เปลี่ยนแปลงทุกวัน แค่นี้ก็สามารถปั้นพอร์ตจากหลักหมื่นเป็นหลักล้านได้ในเวลาสั้นๆแล้วครับ ผมเคยปั้นจากพอร์ตหลักหมื่นบาทไปเป็น 1 ล้านบาท และปั้นจาก 1 ล้านเป็น 10 ล้านแค่วิธีการเทรดสั้นวิธีเดียวครับ แต่ถ้าเราอยากปั้นจาก 10 ล้านไปมากกว่านี้ต้องใช้วิธีการ all in เท่านั้นครับ และสำหรับใครที่ดูคลิปนี้จบแล้วพิมพ์เทรดสั้นใต้ช่องคอมเมนต์ครับ